วันนี้นะคะจูก็เลยขอพาทุกคนนะย้อนกลับไปในปี 1996 ค่ะ กับคดีฆาตกรรมปริศนาที่คนทั้งโลกนั้นจับตามองดูอยู่ค่ะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบเรื่องนี้ได้เลยนะคะ และนี่คือเรื่องราวของ JonBenét Ramsey นะคะ หรือที่หลายคนเรียกเธอว่า Little Miss Christmas ค่ะ เพราะเธอคือเด็กหญิงวัย 6 ขวบผู้ชนะการประกวดนางงามเด็กนะคะ และถูกพบเป็นศพในบ้านของตัวเองในวันหลังคริสต์มาสค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีหลายกระแสนะคะ หรือว่ามีคนออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับคดีนี้นะคะ จนกลายเป็นที่ถกเถียงไปทั่วโลกเลยค่ะ จูขอยกตัวอย่างที่คนพูดถึงกันเยอะๆแล้วกันค่ะ คือกระแสหลักๆเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น2ฝั่งค่ะ ฝั่งแรกนะคะก็คือครอบครัวของแรมซี่นะคะอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของหนูน้อยค่ะ คือหลายคนเนี่ยเชื่อว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากภายในครอบครัวของเธอเองนะคะ บางกระแสก็บอกว่า Patsy แม่ของหนูน้อยเนี่ยอาจจะเป็นคนทำร้ายลูกสาวเธอโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้ เช่นความโมโหนะคะ หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอารมณ์ชั่ววูบนะคะ แล้วเธอเนี่ยพยายามที่จะปกปิดความจริงค่ะ และจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเป็นการลักพาตัวค่ะ เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากตำรวจ เราก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็เป็นกระแสหนึ่งนะคะของครอบครัวของแรมซี่ หรืออีกกระแสนะคะที่คนเนี่ยพูดถึงกันเยอะนั่นคือพี่ชายวัย9 ขวบของหนูน้อยนะคะ หลายคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าอาจจะเป็นพี่ชายของเธอหรือเปล่าที่ทำร้ายเธอโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ แล้วพ่อแม่เนี่ยก็เลือกที่จะช่วยกันปกปิดความจริงนะคะ เพื่อที่จะปกป้องลูกชายของตัวเองนั่นเองค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือกระแสคนที่มีเชื่อว่าบุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ มันมีหลักฐานบางชิ้นนะคะ ที่ทำให้คนเนี่ยเชื่อแบบนั้นค่ะ เช่น ร่องรอยของรองเท้านะคะ ที่ไม่ตรงกับสมาชิกของคนในครอบครัวนะคะ หรือ DNA ที่พบบนเสื้อผ้าของหนูน้อยนะคะ มันก็ไม่ตรงกับคนในสมาชิกนะคะ และก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นของใครกันแน่ บ้างก็บอกว่าคนร้ายที่บุกรุกเข้ามาในคืนนั้นเนี่ยอาจจะตั้งใจลักพาตัวหนูน้อยไปเรียกค่าไถ่จริงค่ะ แต่มันดันเกิดข้อผิดพลาดนะคะ หรือเหตุการณ์เนี่ยมันบานปลายจนกลายเป็นการฆาตกรรมในที่สุดค่ะ แต่ความน่าสนใจนั่นก็คือหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยมันดันสนับสนุนทั้งสองฝั่งนะคะ แต่มันก็ไม่มีอะไรชี้ชัดได้เลยว่าฝั่งไหนเนี่ยเป็นฝั่งที่ถูกต้องนะคะ หรือใครเนี่ยเป็นคนก่อเหตุกันแน่ค่ะ มันก็เลยทำให้คดีนี้เนี่ยมันยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัยนะคะที่ถูกจับตามองมากที่สุดนั่นก็คือ John Mark Karr นะคะผู้ที่สารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าจอห์นเบเนตนะคะแต่ DNA ของเขาเนี่ยกลับไม่ตรงกับหลักฐานในที่เกิดเหตุเลยค่ะทำให้เขาถูกตัดออกจากการสืบสวน นอกจากนี้นะคะยังมี Gary Oliva นะคะชายที่เคยมีประวัติอาชญากรรมเกี่ยวกับเด็กในพื้นที่ แต่หลักฐานก็ยังไม่เพียงพอที่จะดำเนินคดีกับเขาได้ค่ะ จนถึงทุกวันนี้นะคะก็ยังไม่มีใครเนี่ยถูกดำเนินคดีในฐานะผู้กระทำผิดค่ะ หลักฐานที่ขัดแย้งกันเองค่ะรวมถึงสถานที่เกิดเหตุที่มันซับซ้อนนะคะทำให้คดีนี้เนี่ยยังกลายเป็นปริศนาอยู่